สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาทุกคนเด้อมื้อนี้ก็คุณพิมพ์ได้กลับมาแล้วทุกคนบ่าวพิมพ์ได้กลับมาแล้วหลังจากที่ว่าหายหน้าไปประมาณห้ามื้ออ่ะ กับซองของคุณพิมพ์นั่นเองพี่น้องมื้อนี้ก็กลับเข้ามารายงานตัวเด้อทักทายสบายดีอ่าบ่าวพิมพ์ได้พี่น้องเป็นจังได๋ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าเข้ามารับชมคลิปสบายดีกันบ่นะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้พี่น้องอ่ามื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวพิมพ์อีกครั้งกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยพี่น้องซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ได้ไปเห็นมาหลายคลิปเหลือเกินหลายคอนเทนต์หลายซองเหลือเกินที่ว่าอ่าเว้าถึงเรื่องอ่าวันเด็กแห่งชาติอยู่ที่เมืองไทยนะซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวพิมพ์ก็จะมาเว้าเรื่องนี้แต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ว่าแตกต่างจากซองอื่นนิดนึงพี่น้องเดี๋ยวเราถ้าติดตามกันว่าบ่าวพิมพ์จะมาเว้าเรื่องหยังนั่นเองพี่น้องก็จะไปรับชมคลิปกับข้อกำลังใจเดี๋ยวช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อก้าวไปสู่ ห้าหมื่น ซับและที่สำคัญพี่น้องช่วยเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้ซองของบ่าวพิมพ์เด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนในการอ่าเฮ็ดคลิปนั่นเองพี่น้องนะมาทุกคนเดี๋ยวเราไปฮู้กันเลยว่าสิ่งที่บ่าวพิมพ์ได้มานำเสนอมื้อนี้ว่ามันจะเป็นเรื่องหยังนั่นเองนะทุกคนบ่าวพิมพ์ได้ฮู้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติของไทยอ่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแบบรู้สึกเลยว่าบ่บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังเด็กไทยถึงเก่งและก็ได้ฉลาดขนาดนี้พี่น้องกับคำขวัญซึ่งว่ามื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์จะได้ยกเอาคำขวัญวันเด็กของไทยนั่นเองพี่น้องซึ่งว่าจะเริ่มตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันเลยว่ามีคำขวัญหยังแด่นะที่สำคัญพี่น้องวันเด็กสองห้าหกเจ็ดถือเป็นวันสำคัญที่ให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนซึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังในการพัฒนาในอนาคตจึงมีการจัดงานวันเด็กและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายสำหรับในประเทศไทยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้มอบคำขวัญวันเด็กให้แก่เด็กไทยเป็นประจำของทุกปีนะทุกคนบ่าวพิมพ์ต้องขอบอกก่อนว่าอ่าคืออยู่บ้านของบ่าวพิมพ์นี่ก็จะมีคำขวัญแบบประจำไว้เลยนะจะจะบ่มีการเปลี่ยนก็คือแบบ อ่าใส่ตัวเก่านะทุกคนแต่ว่าเมืองไทยนี่บ่าวพิมพ์อ่ามักแล้วก็ชอบสุดก็คือแบบแต่ละปีจะมีการเปลี่ยนคำขวัญนะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่แบบเฮ็ดให้เราแบบรู้สึกว่าอ่าคำขวัญทุกอย่างที่อ่ามีการตั้งขึ้นมาโดยอ่า ท่านอ่านายกรัฐมนตรีของไทยนี่แบบ ถึกใจหลายนะทุกคนนะแบบเป็นคำเว้าที่เฮ็ดให้เรารู้สึกว่าอ่านแล้วมีแรงอ่ามีแรงผลักดันมีกำลังใจนั่นเองทุกคนซึ่งว่ามื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์ก็ได้รวบรวมเอาคำขวัญเหล่านั้นแหละได้มาฝากทุกคนพี่น้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปีสองห้าหกเจ็ดกันเลยอ่ารวมไปถึงประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาติอ่าไทยนั่นเองที่ว่าน่าสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามไปนำกันเลยนะทุกคนวันเด็กแห่งชาติจัดให้ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี อ่าสำหรับวันเด็กแห่งชาติปีนี้จึงตรงกับวันเสาร์ที่สิบสามมกราคมสองห้าหกเจ็ดประวัติวันเด็กแห่งชาติมีความเป็นมาอย่างไรวันเด็กแห่งชาติกำหนดให้มีขึ้นครั้งแรกในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมพ.ศ. สอง สี่เก้าแปด ตามข้อเสนอของ วี เอ็ม กุลกานีผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสันติภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติทำให้วันเด็กดังกล่าวเพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนรวมถึงปลูกฝังให้เด็กๆเข้าใจบทบาทและรู้หน้าที่ในการมีส่วนร่วมต่อสังคมในฐานะพลเมืองโลกทำให้ทั่วโลกเริ่มจัดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสำหรับในประเทศไทยจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ สาม ตุลาคม พศสองสี่เก้าแปด ตามมติขององค์การสหประชาชาติต่อมาคณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าช่วงเดือนตุลาคมที่จัดงานวันเด็กนั้นตรงกับฤดูฝนในประเทศไทยทำให้ไม่สะดวกต่อการจัดงานอีกทั้งวันจันทร์ยังเป็นวันทำงานที่ผู้ปกครองไม่สามารถพาบุตรหลานมาร่วมงานได้นั่นเองจึงเสนอให้เปลี่ยนมาจัดงานวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมแทนโดยเริ่มประกาศใช้ครั้งแรกในพศสองพันห้าร้อยแปดจวบจนถึงปัจจุบันซึ่งวันนี้ก็เป็นประวัติแบบย่อๆที่ว่าบ่าวพิมพ์ได้มาให้ทุกคนได้ฮู้กันถึงว่าวันเด็กจะผ่านไปหลายวันแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็อยากจะบ่าวพิมพ์ก็อยากจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันเพราะว่าอ่าคือว่าพิมพ์เว้าแหละเป็นงานวันเด็กของเมืองไทยแบบจัดแบบยิ่งใหญ่เลยพี่น้องจะมีแบบหลายๆอย่างนะก็คือแบบการขึ้นบินโชว์ของอ่าเครื่องบินเนี่ยก็เอิ้นเครื่องเครื่องบินเนี่ยว่าเครื่องบิน เครื่องบินทหารบ่เครื่องบินสู้รบนี่จักอย่างนี่นะที่บ่าวพิมพ์ได้ไปเห็นคลิปมาเพื่อจะให้เป็นของขวัญในวันเด็กให้เด็กให้เด็กๆได้เบิ่งได้ชมกันนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่าต่อไปนี้ก็จะเป็นคำขวัญที่ว่าอ่าบ่าวพิมพ์ได้ เอามาให้ทุกคนได้ฮู้กันนะทุกคนนะตั้งแต่คำขวัญวันเด็กอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งว่าจากนายกรัฐมนตรีตั้งแต่อดีตปัจจุบันคำขวัญวันเด็กเปรียบเป็นข้อคิดเตือนใจที่นายกรัฐมนตรีมอบให้แก่เด็กไทยเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะพาทุกคนไปอ่านกันเลยไปฮู้จักกันเลยพี่น้อง ในปีสองสี่เก้าเก้าคำขวัญมีมีอยู่ว่าจงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวมปีสองห้าปีสองห้าศูนย์สองขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความก้าวหน้า ปีสองห้าศูนย์สามขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่รักความสะอาด ปีสองห้าศูนย์สี่ขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัยปีสองห้าศูนย์ห้าขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่ประหยัด ปีสองห้าศูนย์หกขอให้เด็กสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าจงเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรมากที่สุดนะ และต่อมาพี่น้องปีสองห้าศูนย์แปดเด็กจะเจริญต้องรักเรียนเพียรทำดี ปีสองห้าศูนย์เก้าเด็กที่ดีต้องมีสัมมาคารวะมานะบากบั่นสมานสามัคคีปีสองห้าหนึ่งศูนย์อนาคตของชาติจะสุขใสหากเด็กไทยเข้มแข็งเรียนดีมีประวัติมีความประพฤติเรียบร้อย ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง ความเจริญและความมั่นคงของชาติไทยในอนาคต ขึ้นอยู่กับเด็กที่มีวินัย มีความเชี่ยวฉลาด รักชาติยิ่ง ปีสองห้าหนึ่งสอง รู้เรียนรู้เล่น รู้สามัคคี เป็นความดีที่เด็กพึงจำ ปีสองห้าหนึ่งสาม เด็กประพฤติดีและศึกษาดีทำให้มีอนาคตแจ่มใส ปีสองห้าหนึ่งสี่ ยามเด็กจงมั่นเรียน เพียรกระทำดี เติบใหญ่จะได้มีความสุขความเจริญ ปีสองห้าหนึ่งห้า เยาวชนฝึกตนดี มีความสามารถ ปีสองห้าหนึ่งหก เด็กดีเป็นซี่แก่ศาสตร์ เด็กสลาดศาสตร์เจริญ และต่อมาพี่น้อง ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด สามัคคีคือพลัง ปีสองห้าหนึ่งแปด เด็กดีคือทายาทของชาติไทย ต้องร่วมใจร่วมพลังสร้างความสามัคคี ปีต่อมา ปีสองห้าหนึ่งเก้า เด็กที่ต้องการเห็นอนาคตของชาติรุ่งเรือง จะต้องทำตัวให้ดี มีวินัยเสีย แต่บัดนี้ ต่อมาปีสองห้าสองศูนย์ รักชาติศาสนา รักชาติศาสนากษัตริย์ เป็นคุณสมบัติของเยาวชนไทย ต่อมาปีสองห้าสองหนึ่ง เด็กดีเป็นซี่แก่ศาสตร์ เด็กสลาดศาสตร์มั่นคง ต่อมาปีสองห้าสองสอง เด็กไทยคือหัวใจของชาติ ต่อมาปีสองห้าสองสาม อดทนขยันประหยัด เป็นคุณสมบัติของเด็กไทย และต่อมาปีสองห้าสองสี่ เด็กไทยมีวินัยใจสัตย์ซื่อ รู้ประหยัดเคร่งครัดคุณธรรม ปีสองห้าสองห้า ขยันศึกษาใฝ่หาความรู้เสิร์ชสู่ศาสตร์ศาสนากษัตริย์ เป็นคุณสมบัติของเด็กไทย ปีสองห้าสองหก รู้หน้าที่ขยันซื่อสัตย์ประหยัดมีวินัยคุณธรรม ปีสองห้าสองเจ็ด หลักวัฒนธรรมไทย ปีสองห้าสองแปด สามัคคีนิยมไทย มีวินัยใฝ่คุณธรรม ปีสองห้าสองเก้า นิยมไทยมีวินัยใส่ประหยัดใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม ปีสองห้าสามศูนย์ นิยมไทยมีวินัยใส่ประหยัดใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม ปีสองห้าสามหนึ่ง นิยมไทยมีวินัยใส่ประหยัด ใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม ถือว่าสามปีซ้อนนี้ถือว่าใส่คำค่อนเดียวกันนะทุกคน และต่อมาก็คือปีสองห้าสามสอง ฮักศาสตร์ศาสนากษัตริย์ใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม ปีสองห้าสามสาม รักศาสตร์ศาสนากษัตริย์ใจซื่อสัตย์ถือคุณธรรม ปีสองห้าสามสี่ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่คุณธรรมนำศาสตร์พัฒนา ปีต่อมาปีสองห้าสามห้า สามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษาจัญญาจัญญางาม ปีต่อมาปีสองห้าสามหก ยึดมั่นประชาธิปไตยร่วมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ปีต่อมาปีสองห้าสามเจ็ด ยึดมั่นประชาธิปไตยร่วมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ปีสองห้าสามแปด สืบสานวัฒนธรรมไทยร่วมใจพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม ถือว่านี่ก็สามปีก็ถือว่าใช้คำค่อนเดียวกันคือเก่านะทุกคน และต่อมาก็คือปีสองห้าสามเก้า มุ่งหาความรู้เสิร์ชสู่ความเป็นไทยหลีกไกลยาเสพติด ปีต่อมาปีสองห้าสี่ศูนย์ รู้คุณค่าวัฒนธรรมไทยตั้งใจใฝ่ศึกษาไม่พึ่งพายาเสพติด ปีต่อมาปีสองห้าสี่หนึ่ง ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย ปีสองห้าสี่สองขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัย ปีสองห้าสี่สามมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย ปีสองห้าสี่สี่มีวินัยใฝ่ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย และต่อมาปีสองห้าสี่ห้าเรียนให้สนุกเล่นให้มีความรู้สู่อนาคตที่สดใส ปีสองห้าสี่หกเรียนรู้ตลอดชีวิตคิดอย่าสร้างสรรค์คิดอย่างสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี ปีสองห้าสี่เจ็ดรักชาติรักพ่อแม่รักเรียนรักสิ่งดีๆอนาคตดีแน่นอน ปีสองห้าสี่แปดเด็กรุ่นใหม่ต้องขยันอ่านขยันเรียนกล้าคิดกล้าพูด ปีสองห้าสี่เก้าอยากฉลาดต้องขยันอ่านขยันคิด และต่อมาปีสองห้าห้าศูนย์มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขปีสองห้าห้าหนึ่งสามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม และปีสองห้าห้าสองฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์ จุดประกายฝันผูกพันรักสามัคคี ปีสองห้าห้าสามคิดสร้างสรรค์ขยันไม่ขยันใฝ่รู้เชิดชูคุณธรรม ปีสองห้าห้าสี่รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ และต่อมาปีสองห้าห้าห้าสามัคคีมีความรู้คู่ปัญคู่ปัญญา คงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี ปีสองห้าห้าหกรักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียน ปีสองห้าห้าเจ็ดกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง และต่อมาก็คือ ปีสองห้าห้าแปดความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต ปีสองห้าห้าเก้าเด็กดีมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต ปีสองห้าหกศูนย์เด็กไทยใส่ใจศึกษาภาษามั่นคง ปีสองห้าหกเจ็ดรู้คิดรู้เท่าทัน สร้างสรรค์เทคโนโลยี ปีสองห้าหกสองเด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมพัฒนาชาติ ปีสองห้าหกสามเด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย ปีสองห้าหกสี่เด็กไทยวิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติโดยภักดีมีคุณธรรม ปีสองห้าหกห้ารู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ปีสองห้าหกหกรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี และล่าสุดก็คือปีสองห้าหกเจ็ดมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่านี่ก็เป็นสิ่งที่บ่าวพิมพ์แบบรู้สึกว่าเป็นคำขวัญที่ว่าเฮ็ดให้เรามีแง่คิดมีความคิดแล้วก็อ่าเป็นคำขวัญที่สร้างแรงบันดาลใจได้สุดยอดหลายนะทุกคนนะแต่ละปีแต่ละอ่าแต่ละปีเลยแหละที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคำขวัญของวันเด็กอ่ วันเด็กแห่งชาติอยู่ที่เมืองไทย บ่าวพิมพ์ก็หากะฮู้เลยว่าทุกอย่างที่ว่าเกิดขึ้นก่อนวันเด็กนะจะมีแบบคำขวัญใหม่ๆขึ้นมาในแต่ละปีนั่นเองพี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าพิมพ์ชอบมากอยู่ที่เมืองไทยนั่นเองทุกคนอ่าสำหรับคนใดที่ว่าได้รับชมคลิปแล้วมีความรู้สึกแนวใดก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์บอกว่าพิมพ์ได้เด้อพี่น้องพูดคุยกันได้พูดคุยกันได้อยู่ในคอมเมนต์เด้อมื้อนี้ก็ขอฝากไปเพียงส่ำนี้พี่น้องรอท่าติดตามคลิปต่อไปว่าบ่าวพิมพ์จะยังมาตอนมาฝากนะมื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆทุกคน